ริชีไม่พอใจที่โซเนียสาดน้ำใส่รัศมีและตำหนิโซเนียทุกคนต่างโต้เถียงกันรัศมีบอกทุกคนว่ามันเป็นความผิดของเธอเองเธอพร้อมที่จะรับโทษริชีบอกให้รัศมีมานั่งทานอาหารกับพวกเขานีลามบอกพรุ่งนี้คู่มั่นของรัศมีจะมาที่นี่เธอต้องการจะให้รัศมีแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เพราะเขาเป็นคนดีมากขอให้ริชีอยู่พบคู่มั่นของรัศมีด้วยที่บ้านของรัศมีชาลูกังวลว่ารัศมีจะถูกครอบครัวโอเบอรอยตำหนิอายุธโทรมาบอกว่ารัศมีไม่ได้ถูกตำหนิทุกอย่างเรียบร้อยดีชาลูก็โล่งใจอายุธบอกว่าพรุ่งนี้คู่มั่นจะมาที่บ้านของเขาชาลูถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างไรอายุธบอกน่าจะเป็นคนดีเพราะนีลามเป็นคนเลือกเองเขาจะคิดหาแผนการเพื่อจะจัดการเรื่องนี้ชาลูก็ตอบตกลงอายุธมาหารัศมีที่ห้องบอกให้รัศมีอย่าตอบตกลงที่จะแต่งงานใหม่รัศมีบอกเธอต้องการจะแต่งงานและไปจากบ้านหลังนี้อายุธถามถึงเหตุผลรัศมีไม่อยากจะคุยเรื่องนี้อีกอายุธบอกริชีรักเธอไม่ได้รักมาริชกาเธอกับริชีกำลังทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงและเดินจากไปวันต่อมารัศมีมาอธิษฐานที่หน้าแท่นเทวรูปริชีมาที่ห้องของรัศมีพบว่าเธอไม่อยู่ในห้องเขากำลังจะเปิดประตูออกไปแต่รัศมีเปิดประตูเข้ามาชนเขา รัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสองรัศมีหัวเราะที่จมูกของริชีถูกประตูชนและเอายามาทาให้เขาทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกันรัศมีถามริชีว่าเขาเข้ามาในห้องของเธอทำไมเขาบอกเขาแค่คิดถึงเธอจึงอยากมาหาเธอและใช้เวลาร่วมกับเธอจากนั้นริชีก็เดินจากไปเขาออกมาออกกำลังกายอยู่ในห้องกับอายุธอายุธบอกให้ริชีแต่งงานกับรัศมีอีกครั้งริชีปฏิเสธว่ารัศมีไม่ได้รักเขารัศมีจะมีความสุขถ้าเธอไปจากบ้านหลังนี้อายุธบอกเขาจะไม่ยอมให้รัศมีแต่งงานกับคนอื่นและเดินจากไปที่บ้านของรัศมีชาลูบรานี่กำลังเตรียมตัวไปที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยเพื่อไปดูคู่มั่นรัศมีบรานี่บอกว่าพวกเขาควรที่จะพาราโนไปด้วยชาลูเห็นด้วยทั้งสองพยายามพูดโน้มน้าวให้ราโนไปเพื่อจะหยุดการแต่งงานของรัศมีราโนก็ตอบตกลงที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยทุกคนนั่งอยู่ที่ห้องโถงอัญชนาและโซโรนีที่เป็นแม่และพี่สะใภ้ของวิการว่าที่คู่มั่นของรัศมีมาที่นั่นพร้อมกับนักบวชนีลามให้การต้อนรับของพวกเขา ขณะเดียวกันราโนชาลูบานีมาถึงที่นั่นด้วยทุกคนสงสัยที่ไม่เห็นวิกรานมาด้วยซารุณีบอกวิกรานติดงานด่วนจึงมาด้วยไม่ได้ดาดีบอกทุกคนว่าคงจะดีถ้าวิกรานมาที่นี่ด้วยอายุธขอดูรูปถ่ายอัญชนากับโซรานีอ้ำอึ้งอัญชนาบอกโทรศัพท์เธอชาร์จแบตอยู่ในรถซาโลนี่บอกเธอไม่มีรูปถ่ายของวิกรานเลยอัญชนาบอกให้ซาโรนี่เอาบัตรของวิกรานให้ทุกคนดูทุกคนเห็นรูปบัตรของวิกรานก็นิ่งไปเพราะรูปไม่ค่อยชัดและวิกรานก็หน้าตาดูไม่ค่อยดีอัญชนาบอกทุกคนว่าวิกรานอาจจะหน้าตาไม่ดีแต่เขาเป็นคนดีและมีความสามารถรัศมีต้นฉบับตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม อัญชนากับซาโลนีพูดถึงครอบครัวธุรกิจของวิกรานให้ทุกคนฟังราโนได้ยินก็เห็นดีงามด้วยคาริชมาไปพารัศมีลงมาที่ห้องโถงอัญชนากับซาโลนีเห็นรัศมีก็รู้สึกถูกชะตานักบวชตรวจดูดวงชะตาของวิการกับรัศมีบอกทุกคนว่าทั้งสองเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมูเกสนำอาหารมาเสิร์ฟราโนก็ชื่นชมฝีมือการทำอาหารของรัศมีให้อัญชนากับซาโรนี่ฟังทั้งสองได้ทานบอกว่าอร่อยมากต่อมาทั้งสองก็ขอตัวกลับริชีบอกนีลามว่าวิกรานไม่เหมาะสมกับรัศมีนีลามกับคาริชมาบอกให้ริชีอย่าได้ตัดสินคนจากรูปถ่ายดาดีบอกให้นีลามอย่าเพิ่งรีบร้อนอายุธบอกทุกคนว่าเขาไม่ชอบวิกรานเพราะวิกรานหน้าตาไม่ดีชาลูกับบรานี่บอกว่าพวกเธอก็ไม่ชอบวิกรานเช่นกัน โซเนียบอกให้สองพี่น้องพารัศมีกลับไปอยู่ที่บ้านตัวเองริชีต่อว่าโซเนียด้วยความไม่พอใจรัศมีบอกทุกคนว่าอย่าทะเลาะกันเพราะเธอเธอต้องการจะแต่งงานและไปจากบ้านหลังนี้ริชีบอกนีลามว่าเขาไม่ได้จะต่อต้านการแต่งงานของรัศมีแต่เขาแค่ไม่ชอบวิกรานพวกเขาควรที่จะตรวจสอบดูให้แน่ใจก่อนว่ารัศมีจะได้ไปอยู่กับครอบครัวที่ดีนีลามตอบตกลงบอกทุกคนว่างานแต่งงานจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อรัศมีชอบวิกรานเท่านั้นและริชีกับมาริชกาจะต้องแต่งงานกันไม่ว่ารัศมีจะได้แต่งงานหรือไม่ก็ตามอายุธกลับมาที่ห้องของเขาพร้อมกับชาลูบรานีรัศมีมาบอกพวกเขาอย่าพยายามหยุดการแต่งงานของเธออีกทั้งสามปฏิเสธบอกว่าพวกเขาจะไม่ให้รัศมีแต่งงานกับคนอื่นรัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบสี่ดาดีวิเรนดาและนีลามคุยกันอยู่ในห้องดาดีถามนีลามว่าวิกรานจะยอมรับรัศมีที่เคยหย่าหรือไม่ นีลามบอกถ้าวิกรานไม่ใช่คนดีริชีก็จะไม่ยอมให้รัศมีแต่งงานด้วยอยู่แล้วนีลามได้รับโทรศัพท์บอกดาดีกับวิเรนดาว่าวิกรานจะมาพบรัศมีในวันนี้อาฮาน่าได้ยินก็ตกใจรัศมีกลับมาที่ห้องเธอริชีตามมาบอกให้เธอไม่ต้องแต่งงานถ้าเธอไม่อยากแต่งรัศมีบอกเธอไม่ได้อยากจะแต่งงานแต่เขาบังคับให้เธอแต่งเธอต้องการจะไปจากที่นี่ริชีบอกเขารักเธอเขาควรจะรู้ตัวตั้งนานแล้วไม่อย่างนั้นพวกเขาก็คงไม่หย่ากันทั้งสองหันไปเห็นมาริสกายืนอยู่ที่ประตูก็ตกใจมาริสกาถามริชีว่าเขามาคุยอะไรกับรัศมีริชีกับรัศมีโล่งใจที่มาริสกาไม่ได้ยินที่พวกเขาคุยกันรัศมีบอกมาริสกาว่างานแต่งงานของเธอจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนริชีบอกมาริสกาว่าเขาจะแต่งงานกับเธอและจะไม่มีอะไรผิดพลาดในห้องอายุธบอกให้ชาลูบรานี่ไม่ต้องกังวลเพราะรัศมีจะต้องปฏิเสธวิกรานอยู่แล้วอาน่ามาหาอายุธบอกว่าวิกรานจะมาพบรัศมีในวันนี้ราโนกลับมาที่บ้านเล่าเรื่องครอบครัวของวิกรานให้เนหาฟังบอกว่าพวกเขาร่ำรวยมากแต่วิกรานหน้าตาไม่ค่อยดีเนหาถามว่าถ้ารัศมีปฏิเสธจะทำอย่างไรราโนบอกเธอจะโน้มน้าวให้รัศมียอมตอบตกลงและนีลามคงจะบังคับรัศมีให้แต่งงานต่อมาอัญชนาและซาโลนีนั่งอยู่ในรถพูดชื่นชมรัศมีซาโรนีบอกว่าน้องสาวของรัศมีกับอายุธดูไม่ค่อยชอบวิกรานอัญชนาบอกว่าวิกรานจะต้องเอาชนะใจทุกคนได้รัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบห้าในห้องอายุธชาลูบรานีตกใจที่วิกรานจะมาพบรัศมีในวันนี้ต่อมาวิกรานอัญชนาซาโรนีมาที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยทุกคนตกใจที่พบว่าวิกรานเป็นคนที่หน้าตาดีมากมาริสกาถามริชีว่าเขามีความสุขหรือไม่ที่ความปรารถนาของเขาจะถูกเติมเต็มแล้วเพราะพวกเขาหาผู้ชายที่คู่ควรกับรัศมีได้แล้วอายุธบอกชาลูว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้รัศมีแต่งงานกับวิกรานอายุธกลับมาที่ห้องของเขาพบกระดาษที่ริชีเขียนคุณสมบัติของคู่มั่นรัศมีเอาไว้เขาดีใจคิดว่าวิกรานจะไม่มีคุณสมบัติครบตามนี้และรัศมีจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับวิกรานที่ห้องโถงนีลาบอกให้คาริชมาไปพารัศมีลงมา แต่ริชีบอกว่าเขาจะไปพาลัศมีลงมาเองริชีขึ้นมาที่ชั้นบนเดินชนอายุธอายุธยื่นกระดาษคุณสมบัติให้ริชีดูบอกว่าเขาจะทำให้ลัศมีไม่ได้แต่งงานกับวิกรานริชีบอกเขายังไม่พบข้อบกพร่องของวิกรานเลยอายุธบอกว่าเขาจะเปิดเผยธาตุแท้ของวิกรานให้ทุกคนเห็นอายุธกลับมาที่ห้องโถงบอกวิกรานว่าเขามีอะไรที่จะคุยด้วยวิกรานตอบตกลงคาริชมาบอกนีลามว่าเธอคิดว่าอายุธกำลังจะสร้างปัญหาอายุธบอกคาริชมาว่าเขามีคำถามที่จะถามวิกรานเล็กน้อย ลัศมีต้นฉบับตอนที่ห้าร้อยสี่สิบหกริชีมาหาลัศมีที่ห้องบอกเธอว่าเขามาตามเธอลงไปที่ห้องโถงเพราะวิกรานมาถึงแล้วเขาและทุกคนได้พูดคุยกับวิกรานแล้วทุกคนต่างก็ชอบวิกรานที่ห้องโถงอายุธยังคงถามคำถามกับวิกรานต่อไปคาริชมากับนีลามคอยตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆที่ริชีกำหนดเอาไว้คาริชมาบอกอายุธว่าวิกรานมีคุณสมบัติเกือบจะครบทั้งหมดอายุธไม่พอใจบอกอาน่าว่าแผนการของพวกเขาล้มเหลวริชีพาลัศมีมาที่นั่นวิกรานเห็นลัศมีก็รู้สึกชอบคาริชมาบอกพวกเขาควรที่จะกำหนดวันแต่งงานกันเลยวิกรานแย้งว่าพวกเขาควรที่จะรับฟังความเห็นของลัศมีก่อนดาดี้เห็นด้วยกับวิกรานวิกรานบอกทุกคนว่าเขาต้องการจะคุยกับลัศมีเป็นการส่วนตัวคาริชมาคิดว่าลัศมีอาจจะพูดอะไรบางอย่างกับเขาเพื่อจะยกเลิกการแต่งงานริชีกับเวเรนดาบอกให้ลัศมีไปคุยกับเขาต่อมาลัศมีพาวิกรานมาที่ห้องเธอวิกรานบอกให้เธอถามคำถามเขาได้ลัศมีบอกเธอไม่รู้ถามอะไรเพราะทุกคนได้ถามเขาไปแล้ววิกรานบอกว่าเขาดีใจที่ได้มาพบเธอลัศมีบอกว่าเธอมีอดีตที่เขาจำเป็นจะต้องรู้วิกรานบอกเขาไม่ได้สนใจในอดีตของเธอลัศมีบอกว่าเธอเคยเป็นสะใภ้ของครอบครัวนี้เธอกับริชีเคยแต่งงานกันมาก่อนแต่ก็หย่ากันแล้วบาวินเดอร์มาที่บ้านของลัศมีดาโนเห็นบาวินเดอร์ก็ไม่พอใจบอกให้เขาออกไปจากบ้านบาวินเดอร์บอกให้ราโนคืนเงินที่เขาให้เธอมาแต่ราโนปฏิเสธบาวินเดอร์บอกเขาต้องการที่จะคุยกับลัศมีและแย่งโทรศัพท์ของราโนไปที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยวิการกับลัศมีลงมาที่ห้องโถงวิกรานบอกทุกคนว่าเขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงานกับลัศมีเขาต้องการเวลาเพิ่มในการตัดสินใจทุกคนได้ยินก็ตกใจ